โอ้สวัสดีพี่น้องประชาชนเนี่ยผมตายบ่อเลี้ยงปลาผมเนี่ยตอนนี้เออผมหาเพื่อแจก เอฟ ซี เอาไปเพาะพันธุ์ตอนนี้ปลาผมยังเหลือเองเนี่ยนี่นะอยู่นครสวรรค์เนี่ยอยู่ชัยภูมิแล้วก็อยู่เลยเนี่ยไม่รู้ถึงหรือเปล่านี่ไปเลยเนี่ยถ้าผมขายเนี่ยผมรวยแน่แต่ว่าผมไม่อยากขายเนี่ยผมอยากแจก เอฟ ซีมากปลากัดไปส่งให้กับเพื่อนๆนี่ร้านอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป
เอามากกว่า
ตอนนี้ก็ใส่กล่องปลากัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็บรรจุอยู่ใน โอ้ตอนนี้ผมก็ แพ็คปลากัดเออไม่ใช่ผมสิไอ้ทางร้านแพ็คปลากัดเสร็จเรียบร้อยสวัสดีพี่น้องประชาชนเนี่ยผมตายบ่อเลี้ยงปลาผมเนี่ยตอนนี้
โอ้แล้วเนี่ย
ไม่มีปลาสักตัวแล้วน้ำแห้งหมดแล้ว ผมล้างบ่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาปลาเนี่ยใส่ไว้ในนี้นะ ส่วนอันนี้นี่ผมได้ ไม่นานสดๆร้อนๆเนี่ยไปหาที่เทพาเนี่ยมีอยู่ในนี้นะ ส่วนในนี้ก็ที่หาที่ปัตตานีเนี่ย นี่วันนี้จะทำอะไรอีกเนี่ย คิดว่าวันนี้เนี่ยจะเอา ปลาที่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะเลือกตัวสวยๆไปแจก เอฟ ซี นะไปส่ง ไม่รู้ส่งอะไรสักอย่างหนึ่งแหละส่งไปให้เขา คิดว่าเดี๋ยวจะเอาไป ส่งเดี๋ยวจะเลือกตัวสวยๆเนี่ยคนแจกคนละสองตัวเลย ไม่รู้จังหวัดไหนบ้างผมจำไม่ได้เนี่ย น่าจะเอ่อ จังหวัดเลยจำได้แล้วนครสวรรค์ชัยภูมิเนี่ยผมอยู่สงขลาเนี่ย เอฟ ซี ผมอยู่ไกลมากผมต้องส่งไปให้เนี่ย ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆเนี่ยมาเอาได้นะ เออผมหาเพื่อแจก เอฟ ซี เอาไปเพาะพันธุ์เนี่ย ทั้งสามคนที่พูดถึงเนี่ยก็ได้รางวัลจากดูคลิปผมทั้งนั้นนะไม่ใช่แจกง่ายๆนะผม เออคนหนึ่งกล่องสุ่ม คนหนึ่งก็ ตอบรางวัลถูกอีกคนหนึ่งก็ เม้นคนแรกผมชอบจริงๆ เอฟ ซี แบบนี้เนี่ยผมก็เลยต้องจัดให้ล่ะเนี่ย เดี๋ยวพามาดูนะตัวสวยๆขนาดไหนเดี๋ยวจะส่งให้ ถึงแม้ว่าที่บ้านผมตอนนี้เนี่ยฝนตกหนักมากแต่ผมก็จะ มาใส่ปลากัดในถุงนี้เนี่ยนี่ถุงขนาดนี้เดี๋ยวจะเอาปลากัดมาใส่ เอาไปชนกล้องทำไมเนี่ย อันนี้ปลาที่จะใส่ให้เนี่ย นี่ก็ใส่ไปเลยนะสองตัว เออให้มันอยู่ในนี้แหละมันคงไม่กัดกันนะ อันนี้เป็นปลากัดสงขลากับปลากัดปัตตานีนะอยู่ในถุงเดียวกัน นี่เห็นไหม ตอนนี้ปลาผมยังเหลืออีกเนี่ยเนี่ย เนี่ยยังเหลืออีกเดี๋ยวว่าจะใส่เพิ่มไปอีกเนี่ย โอ้นี่ตัวสวยมากหางมัน โอ้นี่หางมันสีขาวเลยเนี่ย โอ้และตัวนี้ก็ดำปื๊ดเลย อีกหลายตัวเนี่ยว่าผมใส่ไปให้เพิ่มอีกดีกว่า แต่ที่เหลือนี้นะเดี๋ยวจะเอาไว้แจก เอฟ ซี อีกนะใครคอมเมนต์กันมาได้นี่ เหลืออีกหลายตัวนี่ เดี๋ยวจะเลี้ยงไว้ก่อนแต่ว่า ตอนนี้ผมก็ใส่ปลาในถุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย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 สามหน่วยสามหน่วยสามถุงเนี่ยจะแจก ให้กับ เอฟ ซี อ่าอยู่ จังหวัดอะไรแล้ว ลืมอีกแล้ว ชัยภูมินะนครสวรรค์และจังหวัดเลยนะ ไม่รู้จังหวัดนี้ไปถึงหรือเปล่าน่าจะเลยเนี่ย นี่นะก็เพื่อนๆที่ร่วมกิจกรรมผมนะ ไม่ว่าจะเป็น กองสุ่มก็ดีหรือตอบคำถามก็ดีหรือว่ากดไลค์อ่าเม้นเยอะที่สุดเอ่อทักกันเข้ามาเนี่ย ก็เลยจะส่งให้เนี่ย ส่วน เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเอ่อสงขลาพัทลุงสตูลตรังเอ่อหรือว่าปัตตานียะลานราสามารถนัดเจอกันได้เนี่ย หรือจะไปหาปลากัดร่วมกันก็ได้เนี่ย ถ้าผมขายเนี่ยผมรวยแน่แต่ว่าผมไม่อยากขายเนี่ยผมอยากแจก เอฟ ซี มากกว่า เอฟ ซี เนี่ยเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปเนี่ย ช่วยกันกดไลค์กดติดตามในช่องผมเนี่ยผมดีใจมากเลย ผมก็เลยอยากแจก นะ คงไม่มีดราม่านะคลิปนี้เนี่ย ส่วนคนที่ยังไม่เคยได้เนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามา ใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมก็จะไปส่งแล้วไม่รู้ค่าส่งกี่บาทช่างมันเถอะกี่บาทก็แล้วแต่ เอาที่สบายใจแจกให้ เอฟ ซี และตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะไปส่งปลากัดเนี่ยจะเอาขึ้นรถแล้วเนี่ย เนี่ยสามถุงเนี่ยจะไปส่งเนี่ย และตอนนี้ผมอยู่กันที่ร้านส่งพัสดุตอนนี้ก็จะเอาปลากัดไปส่งให้กับเพื่อนๆนี่ร้านอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป ต้องเดินอย่างระมัดระวังเดี๋ยวปลาตกใจ ส่วนบางคนอาจจะดราม่านะเดี๋ยวว่าปลากัดสามตัวเนี่ยไม่เป็นไรนะครับผมเคยส่งมาหลายครั้งแล้วเนี่ย ไม่รู้กี่บาทไปลุ้นกัน ตอนนี้ก็ใส่กล่องปลากัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็บรรจุอยู่ในนี้นะ มันก็จะไม่กระทบกระเทือนเท่าไหร่ โอ้ตอนนี้ผมก็ แพ็คปลากัดเออไม่ใช่ผมสิให้ทางร้านแพ็คปลากัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะส่งไปให้เนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณสักไม่เกินสามวันหรือสี่วันน่าจะถึงแต่ปลากัดอยู่ในนี้คงไม่เป็นไรนะ นี่อยู่ในนี้ ก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณไม่กี่บาทนะ ก็เดี๋ยวก็ ก็จะส่งไปแล้ว รอรับเลยแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ตั้งหลายนี่